เอ๊ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยหายไปไหนแล้วเนี่ย นั่นไง อันนี้ถุงมือหาหายไปเลยอ่ะ สงสัย ต้องใช้วิธี การแล้วแหละ อีตู่ใช่ใช่ไหมอีตู่ใช่ใช่ไหม อ๋อใช่จริงด้วยอีตู่นี่เอง หืม อีตู่ อีตู่นะอีตู่ เดี๋ยวเองจะโดน อีตู่ อะไร ตกใจหมดเลย กำลังเล่นจุ๊บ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 นี่มาเล่นด้วยกันไหม
It takes my breath away.
ที่ไม่เล่นอะไรหรอกแบบเนี้ย ไร้สาระอีก งั้นก็เอาตุ๊กตาพี่คืนมา หืม แสบจริงๆเลยนะเราเนี่ย ฮะตัวเองอยู่นี้ ไปไปเลยไปเข้าห้องห้องเลย อ้าวอีตูมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะ ครูจะแจก เกรดหนึ่ง ให้แกเอาไปเกรดหนึ่ง เฮ้ยเกรดหนึ่งน่ารักจัง เอาเกรดหนึ่งเอาไว้ก่อน อ่ะ พิชราพร นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะเกรดสี่แล้วเนี่ย หืมฉันได้เกรดหนึ่งฉันได้เกรดสี่ เอามานี่ เอามานี่ อะไรของเธอเนี่ย ตูเอาของฉันคืนมา งั้น ได้คุณครูกาอีตูมันเอาเกรดสี่หนูไปค่ะ อือ เออ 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 ฮะอีตูเอาเกรดสีเพื่อนคืนไป มาเดี๋ยวเดี๋ยวครูให้เกรดสีเธอ ไป อุ๊ยขอบคุณค่ะ ฉันเกลียดตู่ พิชราพรไม่ต้องมามองเลย อ้าวพิชรา เอ้าจิรายุบินทะลุบ้านไม่มาเหรอ ไม่มาค่ะครู อีตู่ให้บอกให้อนุญาตให้เกกินนะ เดี๋ยวครูก็ถามหรอก พัชราพรไม่ต้องมายุ่งเลย เรียกคนอื่นเนี่ย เกลียดจริงๆเลย ได้ คุณครูคะลูก
จริงไหมฮะ
ตู่ตู่กินขนมค่ะ ในห้องเรียนเลยค่ะ
วันนี้จะเชิญมาพูดคุย ความสวย
คุณลุง
บนโลกเนี่ย
คุณครูคะมีมีคนลุงตู่กินของในห้องเรียนค่ะ ฮะ ตู่นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
คิดว่ามันมีศาสตร์ที่จะบอกว่าแบบตาแบบเนี้ยจมูกแบบเนี้ยปากแบบนี้ถึงจะสวยเอา
ใช่ไหมตาอยู่ที่อะไรสักอย่างหนึงอะผมจำได้นะครับตอนเรียนคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้
แต่อย่างนี้ค่ะสมมติถ้าเรา
อีตู่
โอ้ยอะไรเป็นอะไร
ตู่
ขนมคิดว่าใช้เวลานานขนาดไหนที่จะบอก
พอหยุดเอามา เล่นอะไรกันนะกันหนาวะ
พี่เดินไปพี่ก็
น่ารำคาญ
ก็ใช่ไงก็พี่หน้าตาดี
มันเจ็บเข้าใจไหม
สมมติเราเดิน
เอามาให้กิน
บางทีเราไม่ต้องมองเขาตรงๆด้วยซ้ำเราเห็นมาไกลๆ
ดูแล้วก็เป็น
หน้าตาดี
น้องตู่อีนาแล้วก็รู้ปัญญาอ่อน
วัดเลยว่าคนเราเนี่ยใช้เวลาในการระบุว่าคนคนนี้สวยหรือไม่สวย
ครับ
เป็นเวลาแค่มิลลิวินาที